ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนบ้านทุ่งซ่านจ้า
นี่คือภาพความทรงจำของพวกเรา ความสำเร็จของพวกเรา มันคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ในการขับเคลื่อนชมรมของพวกเรา ให้ก้าวต่อไปอย่างไม่มีวันหยุด สวัสดีครับ ผมเจมส์ วิษณุทองคำ คณะกรรมการชมรม ทูบีนัมเบอร์วัน โรงเรียนบ้านทุ่งซ่านครับ
แจ้งเหตุขณะนี้พบผู้ติดเชื้อรายแรกของอำเภอบึงสามัคคีแล้ว ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตนตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
ใช่ครับ ผมเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายที่ เก้าสิบ ของจังหวัดกำแพงเพชรเองครับ ผมเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายแรกของอำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชรครับ ใครจะไปคิดล่ะครับ เมื่อต้นเดือน ผมยังไปแข่งกีฬากับเพื่อนๆในชมรมอยู่เลย จากนั้นอีกแค่ สิบ วัน ผมกลายเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผมต้องไปอยู่โรงพยาบาล คนรอบตัวผม กักตัวหมด ทั้งครอบครัวและเพื่อนๆ แต่โชคดีครับ เป็นช่วงปิดเทอม สิบสี่ วันต่อมา คนรอบตัวผม ไม่มีใครได้รับเชื้อจากเหตุการณ์ครั้งนี้เลย ในวันที่ผมรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อนๆในชมรมก็ยังคงเดินหน้าทำงานกัน เตรียมกิจกรรมชมรมกัน แม้เราจะอยู่กันคนละที่ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆคอยส่งกำลังใจให้อย่างไม่ขาดสาย ผมได้แต่ภาวนา ถ้าโชคดี เราจะได้กลับไปเจอเพื่อนๆในชมรมอีกครั้ง และโชคดีก็เป็นของผม สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมหายดีและออกจากโรงพยาบาลจนกระทั่งเปิดเทอม
เฮ้ยเจมส์ ปีนี้ได้เป็นคณะกรรมการฝ่ายกิจกรรมเลยนะ
ใช่ครับ ผมได้เป็นคณะกรรมการฝ่ายกิจกรรม โดยมีเพื่อนๆ น้องๆ อีกหลายคน มาร่วมกันดำเนินงาน เป็นคณะกรรมการชมรมในปีนี้น้ำดื่มชมรม ทูบีนัมเบอร์วัน มาแล้วครับ กองทุนของเราก็ยังต้องเดินหน้า เพราะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร กองทุนของเราต้องสามารถยืนด้วยลำแข้งของเราเองให้ได้ ร้านสะดวกซื้อชื่อดังเขายัง Delivery ส่งถึงที่ได้ ชมรม ทูบีนัมเบอร์วัน อย่างพวกเราก็ Delivery ส่งถึงที่ได้เช่นกัน ทู บี Delivery ส่วนกิจกรรมของชมรมเราปีนี้เหรอครับ ต้องถามคนนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ผมเด็กชายลิลลี่ ประธานชมรม To Be Number One โรงเรียนบ้านทุ่งซ่าน ปีนี้กิจกรรมของชมรมของเราต้องปัง ปัง ปังค่ะ ปีนี้กิจกรรมของพวกเรามี สิบห้า กิจกรรม ตามหลักการดำเนินงานทั้ง สาม ยุทธศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง กิจกรรมรับสมัครสมาชิกชมรมค่ะ มาจ้า มาจ้า มาสมัครเข้าชมรมของพวกเรากันได้เลยนะคะ มาค่ะ มา สแกนเลยค่ะ สแกนเลยค่ะ เดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ยุทธศาสตร์ที่สอง อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
ทำความดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
และที่สำคัญในการดำเนินงานศูนย์เพื่อนใจ ทูบีนัมเบอร์วัน ของพวกเราเพื่อที่จะปรับทุกข์สร้างสุข แก้ปัญหา พัฒนา อี คิว ยุทธศาสตร์ที่สาม เป็นพี่เลี้ยงหรือที่ปรึกษาในการจัดตั้งชมรม ทูบีนัมเบอร์วัน แก่ชมรม ทูบีนัมเบอร์วัน อื่นๆที่สนใจ
จากเหตุการณ์ในวันนั้น มันไม่เคยทำให้ผมรู้สึกอาย แต่มันทำให้ผมรักตัวเองมากขึ้น ในความโชคร้าย มันก็ยังมีความโชคดีอยู่ที่ว่า ผมสามารถเป็นบทเรียนในการใช้ชีวิตในยุควิกฤตนี้ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกในชมรมได้
แม้สถานการณ์จะทำให้พวกเราไปทำงานร่วมกันไม่ได้ แต่พวกเราสามารถทำงานด้วยกันได้อย่างไม่สะดุด รอวันที่พวกเราจะกลับไปเจอกันเดินหน้าต่อไปเพื่อเป้าหมายของพวกเรา เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เฮ้